งามบ่พี่น้องกราบสวัสดี พี่น้องทุกๆท่านอย่างสวยงาม แม่ออมสินกะ สิมาตอบคำถาม เป็นหยังบ่ลบคลิปของแม่ออมสินออกเนาะ วันที่สิบห้าประมาณสาโทย่ำโทนี่โทด่าเว้านั่นเว้านี่ว่าเอาลงเฮ็ดหยังคลิปเอ้า คันบ่เอาลงละสิฮู้บ่เนาะ แล้วตัวเองล่ะ คือบ่ลบกูบ่ลบว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่ลบอ่าบ่ลบก็เดี๋ยว เดี๋ยวมีคำตอบให้ฟังให้ ให้ทุกท่านให้ทุกคนฟังเนาะก่อนจะเข้าเรื่องก็ ขอให้ ติดตามแม่ออมสิน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออืม ติดตามเบิ่ง หลายๆคนแหละ มันจึงได้รู้ว่า คุณนายอมรนี่ มัน มันไม่สวยเนาะ อีมอนปากกัน ปากกันขี้ควายเนี่ย ปากเพิ่นกับคือกระโตปากคนขี้ควายแหละ เออ ดังเพิ่นก็ดังพึ่งๆแบบคือดังควายเออ หน้าเพิ่นน่ะสุเจ้าเบิ่งหีควายแล้วก็จบ คนแบบนี้ดังพึ่งๆคือดังควายอ่ะอย่าไปร่วมทางเด้อพี่น้องเด้อ เสนียดเด้เสนียดจริงๆเลยแหละ คอยอยู่กับ อยากฮู้บอกว่าเออเป็นหยังคือว่ายายมอนเราเอิ้นชื่อ ชื่อตุ่นตุ่นเออชื่อตุ่นแท้แต่ว่า แต่ว่าบ่อยากให้มันแบบแบบว่ามีสองตุ่นนะ แบบว่ามีสองตุ่นตุ่นสุกแน่ เขาคนดีก็บ่อยากแบบว่าให้เขาอยู่แต่เขาเฮาก็เอาก็เลยว่าเออคิดไปคิดมาก็มันมีสองตุ่นเอาจังใดน้อวะก็เลยว่าเอิ้นแม่ออมสินดีกว่าอันนี้แหละเรื่องของเรื่องอืม กับที่จริงก็บ่อยากลุกมาตอบโต้เลยว่าสิหย่าแล้วนะอย่าว่าสิหย่าละว่าสิเงียบ แต่เราบ่เงียบเรามาทวงบุญคุณว่าค่อยเป็นหนี้เพิ่น หนี้เพียงนางมอนหนี้หนี้พี่สัง กูเป็นหนี้มึงเพียง เดี๋ยวว่ากูจ่ายไปแล้วกูมีเป็นหนี้มึงหมื่นห้ากูจับกุ้งได้ฮะ กูจับกุ้งได้ตัวใด ได้สี่หมื่นห้า กูให้มึงสองหมื่นเงินนะ มึงไปสิเอาเพียงน้ำกูอีกหึ มึงอยากได้ติ อยากได้กับไปฟ้องเอาอยู่ศาลหมาเด้อศาลคนยันเขาบ่เว้านำมึงนั่นแหละ ไปเอาอยู่พุ่นแหละอืม อันนี้แหละเขาบอกว่า ต่อมันนอนเวนตีดี มายกมาแย่แย่ให้ยัง ถามพระแย่เฮ็ดหยัง แย่ออกมาตอดให้มันหัวโปก พี่น้อง อยากรู้บอกว่าเป็นหยังแม่ออมสินจึงออกมาจากนั้น ออกด้วยความเต็มใจ ตอนนี้ยังบ่แตะต้องเรื่องนั้น เพราะว่าเฮาบ่เว้าถึงเพิ่นแหละ ถ้าเราเว้าออกมาแล้วเฮาจังสิเว้าออกให้ทุกท่านทุกคนทุกเมืองนอกหรือว่าเมืองไทย เมืองลาวต่างประเทศให้ฮู้เบิด นั้นเฮายังบ่แตะต้องเพิ่นเฮาอยากออกมาด้วยความเต็มใจอะนะ เรื่องของเรื่อง เป็นหยังจังแม่ออมสินยังบ่ย่าบ่เซา ยายมอนเราบ่ลบ บ่ให้ลบเราก็บ่ลบ นั่นแหละ เรื่องของเรื่องค่ะ แม่ออมสินก็บ่อยากเว้าใส่เขาดอก เพิ่นว่าเป็นหนี้เพิ่นเป็นบุญคุณเพิ่น เพิ่นบ่ เพิ่นบ่คิดบ่ ข้าวเพิ่นบ่มีไผนะ ลูกก็อยู่บ้านผู้นั้นก็อยู่สวน เพิ่นเที่ยวไปกินข้าวนำข้อยค่ะทางจนเป็นห้อมสุเจ้าบ่ได้ทำกับข้าวกับน้ำพี่สังดอก ไปลิ้นไผอยู่เฮือนนั่น อันยายตายายตาตอนนั้นยังบ่ได้เข้ามาดอก ตอนนั้นยายทองยังอยู่เมียผู้ลุงนะ ก็ให้ข้อยนี่ไปส่งข้าวส่งน้ำเช้าเย็น ซ้ำนี้ก็เตรียมแล้วนี่ สะอันเก้าโมงเช้านี่เตรียมแหละเตรียมเฮ็ดกินให้เพิ่นเลย ลวกผักนี่เด้อตำแจ่วปลาแดกนี่เด้อเอาน้ำมาเด้อเพิ่นบอกอย่างนั้นเด้ เรื่องของเรื่องนะ เรื่องราวเยอะแยะอีนายนี่หั่น ค่อยบ่อยากเว้าหลาย ค่อยอยากให้เราหยุดอยากให้เราลบคลิปค่อยออก เราบ่ยอมลบ ด่านี่โอ้ยด่าเฮานี่คือหมูคือหมานี่เวลาเฮ็ดบ่ทันอยู่ทันกินเพิ่นน่ะ เพิ่นบอกว่าเออผัวมึงเตะมึงตียอมยอมว่าฮับ คนที่ถ้าคนที่น่าสงสารคือข่อยเด้ ผัวตีนี่ข่อยสิบอกไว้ให้ตีหัวหน้าหัว หน้านุ่มหน้าไข้ตาบวมเบิดแหละ ไทบ้านไทเมืองเขาถามว่าอ้าวมึงเป็นหยังอีตุน โอ้ยตกบันได ย้อนอ่ำเมื่อเพิ่นเพิ่นบ่อ่ำเนาะเพิ่นบ่อ่ำเพิ่นบ่อีตุนต่ออีก เมื่อเพิ่นบ่อีตุนคนหั้นนะ พอได้กินปึ๊บน้ำเฮานี่โอ้ยยินทาเฮาปั๊บ คันว่าเพิ่นว่าบ่ได้บ่นำข่อยข่อยก็ซื้อตุ้มหูให้เพิ่นได้ก็บ่มีหลายดอกพี่น้องข่อยก็บ่ได้อวดหั่งอวดมีดอกข่อยจับกุ้งได้เอิ้นเพิ่นแม่จักไปเอิ้นแม่ได้จังใดยังวะคือใช่กูมื้อนี่จักไปเอิ้นเพิ่นเฮ็ดแม่เฮ็ดซัง ยังเว้าแหละยังจักจะเอิ้นแม่เฮ็ดซังยังวะ เออเอิ้นคนแบบนี้หั่นเอิ้นหมาดีกว่ามันจังว่าเสะมันยังหูไปเด้ ผัวมึงตียอมรับ ยอมรับอหลีอันนี้ตีอหลีพี่น้องจนอยู่บ่ได้กินเหล้ามาละตีย้อนหยังย้อนปากลาวแหละไปเฮือนเฮาเอ้ยกับข้าวมึงเฮ็ดบ่แซ่บเนาะ จางเนาะเค็มเนาะกินข้าวก็เฮ็ดแยะๆมึงนะบาดไปแล้วก็กินเหล้าใส่แล้วก็ผัวนี่ก็เอาละได้บาดนี่อืมกูสิแนวนั้นแนวนี้แหละบ่ได้อยากเว้าถึงพ่อบักออมสินดอก แต่อีนายมอนหักพาเว้าก็เลยจะเว้าสู่ให้ฟังที่จริงก็บ่อยากขายหน้าขายตาไปดอก เรื่องของเรื่องนะอืมอีนายมอนได้เป็นคนพาเว้าก่อนเด้อ มันเรื่องแบบนี้ค่ะ คือยายตาไปด่าเล่าให้สัง กูบอกมีหยังมาด่ากูนี่ลงกูนี่เพราะว่ามึงหาด่ากูก่อนมึงบ่มีขี้หูมีแต่ขี้หีมึงนะเออแกะแน่ขี้หูมึงค่ะอีหัวโปกอีหัวโลก เออ <coughs> หาว่าอัน กูนี่ละคุณนี่ละคุณจังเดี๋ยวว่ามึงเอิ้นไปด่าตั้งแต่กับอีแต่แต่ปีห้าศูนย์ล่ะเบิดล่ะ บัดลูกมึงเดี๋ยวสะไปเก็บกุ้งบ่มีไฟเก็บกุ้งพี่น้องสิเว้าจังใดสิเว้าสุพัง ก็เอาค่อยกับอีแต่ละไปเป็นไม้กันมาให้ลูกเพิ่นสองคน อืมลูกเพิ่นบ่มีเพื่อนเก็บเด้ซะพอเก็บหลายได้หลายแล้วก็ ก็ไปพ้องเฒ่าแก่เออคนนั้นก็ได้หลายสี่โลห้าโลหกโลอีนายอันนี้อีนายไตดับอีนายไตวายอันนี้อีนายขวงนี่ ขวงบ่มีหม่องไว้ขวงบ่มีหม่องว่าเฒ่าสิตายห่าให้หมู่ลอกหนังหัวโตเฒ่าสิตายห่าก็ยังบ่อยู่ซื่อๆก็ยังบ่พังคักๆให้หมู่ด่าโตคืน เอออยากดังเนาะอยากดังหลายอยากแอบแซงหลายกูนี่เออ คันอยากแอบแซงหลายเป็นเพียงมึงบ่มาไหว้กูแล้วกูสิถ่ายให้คักๆนี่ บ่อนอยู่บ่อนเซากูนี่คักบัดยัง เออนั่งลมชมวิวคักบัดยัง กูออกมาจากมึงสิบปีคืนหลังค่ะ โอ้ยชีวิตกูดีขึ้นคันไผไปใกล้ชิดอีนี่ค่ะ เข้าหาสิแดกบ่มีเด้อ พี่น้องเด้อจังน้อยผัวเมียผิดกันอีกคันแม่นไผเฮ็ดใกล้ชิดฮีบออกซะสุเจ้าสิทุกข์เท้าตายคันไปอยู่กับอีนายนี่ค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ถ้ายังบ่เศร้าบ่ย่าบ่เศร้ากับข่อยนะ หลายเรื่อง ข่อยฮู้เบิด ซ้ำขี้เล็บขี้มือนี่ซ้ำหัวแมงวันนี่หูตับหูไตหูใสหูพุงจนหมด อืมลาวว่าเราดีติเราท้องค่ะ อืมจักท้องกับผู้ใดให้พ่อน้าเลี้ยงลูกกกเพิ่นนะเพิ่นยังว่า หมู่บ่ฮอขี้พื้นเพิ่นติเออมาแต่บ้านนะ มาแต่บ้านก็บ่ได้แม่น นั่นในสุเจ้าบ่ได้แม่นผู้บ่าวผู้แพ้วได้หัวคันไดก่ายกันนี่อีนายมอนเอามาค่ะ เออเขาส่งข้าวเช้าข้าวแลงเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนลูกเพิ่นน่ะอีก้อยอีก้อยเพิ่นน่ะ เออข้อยก็บ่อยากเว้าได้นี่เพิ่นเว้าถึงข้อย ข้อยสิจัดการเพิ่นเพิ่นยังบ่ฮู้เรื่องเพิ่นว่าข้อยบ่ฮู้เรื่องเพิ่นเด้ข้อยอยู่กับเพิ่นตั้งสิบกว่าปีข้อยฮู้เบิด เม็ดตะขี้ออกในท้องตอนใดตอนใดข้อยฮู้เบิดเพิ่นเอิ้นข้อยไปไสตอนใดตอนใด เอ้าเว้าเรื่องต่ออืม อีดำมา จักลูกผู้ใด พ่อเลี้ยงนะเลี้ยงเอาค่ะ เออพ่อเลี้ยงมันเพิ่นอยู่ดีกินแซ่บและก็ มีเหือมีแห้งแหละ อันพ่อเฒ่าลงพ่อเฒ่าเลิงค่ะผัวเพิ่นน่ะน่าสงสารดอกเราดีเราดีพ่อเฒ่านั่นค่ะ เออเราดีที่สุด เพิ่นก็กะเจ้าหาเอ้ยอีนางมอนอีนางมอน ปากมันเองแหละสอนจุพังแบ่งข้าวเช้าแบ่งข้าวเย็นเอาแนวแกงแล้วเนาะคนอยู่ไกลกันแบบคนแม่ลูกอ่อนบ่มีไผสิให้กินเด้ซะบ่มีไผสิให้ให้อันนั้นเด้ซะอืมเฮ็ดไปจังใดซื่อเจ้าเฮ็ดจังใดเขาสงสารตัวเองเฮ็ดจังใด ไปดึงเอาผัวเขามา เจ้าว่าโอ้ยติว่าเมียเราเฒ่าจังซั้นจังซี้เอามาพอได้เฮือนอยู่ ได้เฮือนมีเงินอยู่อ่ะ ก็ฮู้บ่ประวัติของเพิ่นนะเพิ่นก็บ่ธรรมดาเดะอืม เพิ่นก็ไปเฮ็ดอันการอยู่รีสอร์ทอืมไปเป็นแม่ครัวบ่ล้างถ้วยนี่แหละให้เขาจักอย่างหนึ่งนี่แหละ เอออยู่บ่ได้บัดนี้เออเพิ่นหนีปาลาวเด้ อยู่บ่ได้อืมคันลาวเว้า คันลาวอั่น คันมันยังบ่หย่านี่แฮ่งซึ้งกว่านี้ กลัวฮอดละครนั่นเรื่องอัน อันบ้านทรายทองเอาอีกพี่น้อง ให้แม่ออมสินเล่าให้ฟังเลย โอเคเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย